เนี่ยไปซ้อมกันมาก่อนกันงั้นแหละไม่ซ้อมเลย
ฉันเฝ้าถามความรู้สึกอยู่ที่ไหน
อ๋อเย่
ชายที่เดินผ่านเขาเข้ามา บอกกับฉันขอร้องสักคำเขาทิ้งเขาเป็นเมฆในคำ ก็แปลกใจ
ทันไหมทันไหม เพลงนี้น่า
แค่เราฟัง
ไม่กี่สิบกว่าปีเองทุกคนช่วยกันได้
ก็ วัน เขา
ก็ถามฉันว่าอยากสุขไหม ลองหัวกลมในมือสักพักหนึ่ง และเงยหน้ามองวันเวลามองหยดน้ำที่มันกระทบตาเปียกอยู่ใช่ไหม เมื่อไม่มีฝนพร้อมกัน
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่
หรือเราต้องเดินออกมาไปจอย
มองจากตรงนี้
อยาก เลยลากกันไปแถว
อาจจะมีฝนตกเป็นพายุหรือลม
ลอยปลิวอยู่ไกล
จะไม่เคยเดินทางตามหานายไม่ได้ไกลที่ไหน
อยู่แค่นี้เอง เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เพลงแฟนนี้เนี่ยเพลงอะไรนะ
อะไร
แม่เสือสาวแม่เสือสาว
น้ำลายเลยเหรอ น้ำลายแบบอะคูสติกแบบช้าๆเหรอ
พี่ก็นึกว่าเกิดมาพร้อมวงบัสซะอีกเนี่ย เกิดมาพร้อม Silly Fools เนี่ย
โอ้เอาวะ
เออ
น้ำลายเลยใช่ไหม มันเริ่มจากที่ฟูที่นี่เหมือนกันนะทุกคน ร้องแต่แพ้ความกว่าเดิม ร้องเลยนะ
เพียงแค่เธอบอกมา เอ้ย
แค่เพียงได้
yeah
ข้างได้ยินเสียงแค่บางๆทำให้ใจสั่นสะท้า
ร้องได้นี่
เดี๋ยวท่อนฮุกรู้เรื่อง
น เธอทำ ว่า ตอนที่เธอบอกฉัน ว่ามันคงไม่มีวันที่เรานั้นได้คู่กันก็เพราะเรื่องราวของฉัน
ทุกคนมา
ว่าก็ว่าฉันเป็นคนอย่างนั้น ว่าฉันเป็นคนอย่างนี้ ว่าก็ว่าฉันเป็นคนไม่ดี ว่ากันว่าไม่เคยอยู่กับฉันสักที
เมื่อกี้ใครอยากร้องตามอ่ะ
เธอรู้ว่าฉันนั้นดูไม่ดี ทั้งที่เธอไม่รู้ฉันนั้นจะได้ดู
เนี่ย
ใครใครใคร
สำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังมีความรักนะครับแต่ไม่กล้าบอกเขานะครับ
เอาไหม ขึ้นมาเต้นไหมขึ้นมาเต้นเป็นแดนเซอร์ทุกที่ไหมไม่เอาเหรอ
ทำไมป๋า อ๋ออยู่ดีพี่เขาก็ลืมครับผม แป๊บนึงฮะ เราพูดเข้าเพลงก่อนปล่อยโชว์เสร็จพูดเข้าเพลงดิ
เรียนเชิญเรียนเชิญ
สำหรับน้องๆที่มีความรักแต่ว่าไม่กล้าบอก
ไป
มัน ไกลเกินกว่าจะมองเห็นใครว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน
เผื่อเขาเปลี่ยนใจ
เพราะที่ไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจเธอมันต้องอยู่อย่างนั้นที่เราได้คุยกันสักครั้งวันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ วันนั้นที่ยังไม่เคยฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไงจะอยู่ตัวเองทำไม ไม่เข้าใจเธอมันต้องอยู่อย่างนั้นจนเราไม่คุยกันสักครั้ง
ดีทับมาเหรอ ไม่รู้เขาบอกว่าจะมานะหรือไม่มาแล้วก็ไม่รู้
ทางเดินมีสองทาง เราคงต้องตัดสิน
ก็เขาบอกว่าเขาชวนมาทั้งหมด เขาบอกเขาชวนมาหมดไม่รู้ว่าใครมามั่ง
ใจ เราจะไปทางไหนกันดี
พี่ปอยมาคนเดียว
ครับขอบคุณทุกๆคนที่มาด้วยนะครับผม เพื่อเป็นของขวัญสุดท้ายให้น้องๆ แล้วก็ทุกคนที่มานะครับท่อนสุดท้ายผมจะให้น้องชายผมคนนี้โซโล่ให้ฟังคนเดียวเลย โซโล่เลยเหรอ
เป็นเพราะว่าเรา
เพราะเธอยังไม่เคย
มันไม่ได้คุยกับปอยมันไม่ได้
ถ้าเราไม่คุยกันสักครั้งวันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ วันนั้นที่ยังไม่เคย
เขาโอ๊ตใช่ไหม
ฉันก็ยังไม่เคย
วันเขาเพื่อนพี่ปอง
รู้มันเป็นยังไงจะอยู่ตัวเองทำไม
เขาก็ไปทุกบ้านเลย
อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอด ก็หนทาง ที่เราอยู่มันจะที่ยังคงคอยและยังรอคอย เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอย เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ
ดูเหมือนยังไม่มีวี่แววจะพบเธอไม่รู้ว่านานเท่าไหรแต่ฉันนั้นจะได้เจอเจอ กับเธอคนที่ฉันรอเฝ้ามองทุกคืนทุกวัน หลายปีถามใครที่
สะกิดทำไม
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
อะไรนะ
ร้องดีมาก
ปอยเหรอ
ก็ได้แต่ฝันไป ไม่กลายเป็นจริงสักทีก็ปล่อยให้รอทั้งปี แต่ฉันต้องเหงาอย่างนี้ถึงเมื่อไรทุกคนมาอ้าว อยากมีคนรัก คนมีรักเขาเป็นแบบไหน คนอย่างฉันนั้นมันไม่เคยเข้าใจ บอกก็คงไม่รู้ ดีแค่ไหนก็คงไม่รู้ คงต้องหาสักคนมาเป็นเนื้อคู่ เนื้อย่างเนื้อย่าง อยากมีคนรัก คนอย่างฉันต้องรออีกนานเท่าไหร่ กว่าจะเจอ คนที่ฝัน คนที่มาเติมให้ใจของฉันนั้นเต็มสักที
ทุกคนไปทานไอติมได้นะครับ
ใครคือใครที่คุณต้องการ เธอคือคนที่ดีพร้อมใครใครและต่างชอบเธอ เธอคือคำตอบที่ทุกหัวใจใฝ่ฝันเลยเธอนะ spoil ได้ไหมฉันได้รู้สิ่ง
ดูน้องตอนนี้เดี๋ยวหนูตักให้เด็ก
ไหนที่เธออยู่
เฮ้ยนี่ผ่านไปครึ่งเพลงแล้วยังไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย